ถึงสิบ่ใหญ่แต่ก็อบอุ่นเนาะ
เว้าแล้วบัดนี้
แต่คำแต่คูณเด้อแต่นี่ต่อไป
เออมา มีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เด้ อลูกหลานมาตู้มา
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้
อยู่เด่นอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้แก่ลูกแก่หลาน
อ
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมาพบพ่อกับน้องลาตี้พี่น้องพบพ่อช่วงยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมาพบพ่อกันมื้อนี้กะมาขึ้นเฮือนประตูคูนเพิ่นพี่น้องบรรยากาศกะ พี่น้องลมๆเนาะทางอ้ายพามีเพิ่นกะหากันมาแต่ไปซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ยไปซื้อเครื่องของถ้วยบ่วงนั่นแหละเนาะ โดยเฮาก็ดีใจนำประตูคูนเพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่าได้ขึ้นเฮือนสิได้นอนเฮือนใหม่แล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะ ก็สิบ่ได้หนาวแล้วพี่น้อง โดยตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมแห่อยู่เนาะไปบัดนี้เฮาก็สิพา ไปอ้อมน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักสามห้องโดยพี่น้องเปิดภาพมากะมาอยู่เฮือนประตูคูนเนาะยามเช้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นเฮือนเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เนาะมื้องามยามดีได้พี่น้องหมู่บ้านเตาถ่านเนาะหลายคนแฮง <laughs> อุ้มเอาน้องขึ้นเตียงได้ล่ะ เอาขึ้นเตียง
กล่องเอาเปิดบ่มาโทรศัพท์อยู่น้ำน้องฟ้า
น้องไอด้าเป็นกระเพาะ <laughs> เป็นกระเพาะมาเป็นหวัดเนาะ
เฮล
กระเพาะ
โจรหนี้นะเฮล แห่มันคึกคืนแน่
ไอ้หม่ำสีลำบ่
ห้องเลยไหมห้องเลยไหมเทวห้อง ห้องไหมเทวห้อง
ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเนาะหลายคนนะหมู่บ้านเตาถ่านกะ อบอุ่นพี่น้อง ถึงสิบ่ใหญ่แต่ก็อบอุ่นเนาะ ทางในไผอยู่ ลุงเหลือมเนาะ
สบายดี
รอบที่สามพี่น้องบัดนี้ อ้ายเพิ่นก็จะไปใช้พี่น้อง หอบที่3แล้วพี่น้องบาดนี้ก็แล้วเลยเนาะเฮาก็พอดีมาตอนเพิ่นแห่เลย มาบ่ทันบันไดพี่น้อง หนาว <laughs> ปาติโต
มาแต่บ้านมันเมืองยืน
มาแต่บ้านมันเมืองยืนคุณพ่อ
ยืน
หาเงินหาคำมาหลายอย่างเนาะ
มีแต่เงินแต่คำได้นี่
มา ค่อยขามาสร้างก็มีหลายเนาะ
มีหลายหลาย
มีครบเบิดเลยผู้
รถวิโก้ก็มีอยู่บ่
มี
มีแต่แนวหังแนวมีเนาะ
บาลาโดก็มี
คันชักกระเชิญขึ้นมาแล้วฉัน
เอาคุกเครื่องคุกคองขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ เงินทางคำ
คันมาหาเงินหาคำมา
มาคำมาคูณได้บาทนี่เอา พร้อมหน้าพร้อมตาเงินคำ มีครบเบิดเลย ไปเชิญเชิญเชิญเด้อเสนาอามาตย์เฮาไปขึ้นเฮือนค่ำเฮือนคูนไป ขึ้นไปเบิดทุกคนนี่แหละเอา วิโก้ก็จอดใกล้นี่แหละวิโก้ก็ได้ เอามา
บ่เอาขึ้นนำก็ได้อ้ายเพิ่นไปใส่
ขึ้นมาเบิดทุกคนแหละครับพี่แล้วมากินข้าวเช้าเพื่อนพี่แล้วบ้านนี่อยู่มานอนอยู่พี่แล้ว
มานอนอยู่และเพื่อนใหม่ใส่สังกะสีงามนี่
ตกมีแต่งามจุงาม
ไปเอามึงดูหานะคะ ไปหน่อยทุงหลับสินะมาพี่
มาแต่งอยู่ในพี่น้อง
พี่ยับพากันยับเข้ามาพี่เด้อ
ยับเข้ามาพี่เด้อยายก็นั่ง
ยายเต็มเลย
ถือว่ายินดีต้อนรับนะมื้อนี้ให้อยู่เลย
ได้สักพันคนอยู่ใน
ลายแล้ว
กว้างมากกว้างเนาะได้เป็น10 20คนพุ่นแหละพี่น้อง
จู้ได้อยู่พันคน
โอ้ลาบกลับมาเลย
ไม่รัดไม่เรื่องไงผู้เพิ่นสร้างให้เพิ่นสร้างลูกปุ๊บขึ้นเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน เอา สุ่มเย็นอบอุ่นเนาะ
โอ้ย
เพิ่นมีแต่หาบเงินหาบคำผู้ใดมาเนี่ย
แต่แนวดีๆมา
เป็นลายเบิร์ดเสียบพร้อมติ๊บเข่าพร้อม
หิวก็นักเบิ่งเพิ่นยังนั่งเศร้าเมื่อยอยู่เด้นี่เพิ่นเมื่อยได้ หาบเงินหาบทองมาบ่แม่นธรรมดาได้
หาบเงินหาบข้ามมา หาบแนวห่างแนวนี่มาเลยเห็นไหม
มีครบเบิดเนาะผู้
มาขึ้นมาสั่งมาสาต่อแล้วบาทนี่ คอยขามาสร้างก็มาหลายอยู่ได้นี่
โดย
พูน
พี่เข้ามาทางใน
แหนแผ่นกั้งกันมา
พี่ยับเอากันพี่ยับเอากันเบิดอยู่ดอก
มานั่งเบื้องพี่ก็ได้มาเบื้องพี่
เต็มอึ้งยับเข้ามา
เอาหยัง
ตึงเต็มตึง
ขึ้นมานำกันให้เบิดเด้อ
เงินหน่อยอบอุ่นเด้อ
ป้าจะผู้จับเอา
เดี๋ยวไอ้ใหญ่เพิ่นไปเอาจานมาพี่น้องเนาะเฮาจังสิไป เบิ่งแนวอยู่แนวกินทั้งเทิงพู้นแหละ ตอนนี้ก็แห่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง3หอบเนาะหมู่บ้านเตาถ่านพี่น้องเอ้ยเต็มเพื่อนประตูคูณมื้อนี้อบอุ่นแฮงเนาะ3 สี่หลังคาเฮือนพี่น้องเนาะ พ่อตู้คูณก็มาเพิ่มบัดนี้ มาดีใจยินดีนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้ ทางอ้ายพามีเพิ่นก็ไปซื้อเครื่องซื้อของแต่เช้าพู้นแหละกับป้าแหลมเนาะ พอดีเฮาก็นอนอยู่นำแม่ตู้เพิ่นพี่น้อง คืนนี้ก็ได้ เลยว่ามาร่วมยินดีนำเพิ่น แม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้อง แม่ตู้คำเพิ่นนะ เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะ บ่ได้ไปดนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อยู่กินข้าวนำลูกนำหลานซ้ำ แม่เฒ่าก็ได้
เด้ เฮาซื้อมาอยู่ได้ป้า หลายอยู่ข้าวนะ
ป้าอยู่โลด
เออ เป็นหยัง
เอาผูกแม่ผูกแขน
แล้วถ้าเอาใส่ผ้าขาวก่อน
ผูกแขนบ่มีผ้าขาว
พากันอยากเข้านะจังหน่อย
จังหน่อย ได้กิน
อันนี้ก็เต็มที่ บ่ได้กินข้าว
หน้าขาวเนาะ เทเลยเสืองามแท้
เห็นบ่แม่ แมลงนี่พันธุ์ดีๆ
เพิ่นมาอยู่
แมลงพันธุ์ดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
วันจันทร์ลูกหลานสิซื้อเลข
ได้ ได้ข้อยก็บ่ได้ซำนี้ ลาว่าลาวโลดนอนบ่หลับ ข้อยว่าลาวหนาวบ่
บ่ได้
รถค่าน้ำดีใจรถนอนบ่หลับ เฮ็ดได้สิได้พันบาท
หนาวบ่ เราจะบ่นอนเว้ากันได้ปากอ้อมแอมอ้อมแอม
โย่ เว้าอยู่นั่นก็เพิ่งวัก เพิ่งวัก
พยายาม
ขาดเข่า ขาดเข่า
หามื้อแลงก็นอนเฮือนใหม่แล้วมื้อแลงนี่
นอนบ่หลับ ลาวว่าข่อยโลดนอนบ่หลับ ลาวว่า เป็นเพียงนอนบ่หลับ ดีใจได้เฮือนใหม่ นอนบ่หลับ กลับมาแต่เก่านอน ปูไม้ ปูไม้แป้น แล้วก็นอนในขี้ดิน ลาวว่า มาปีนั้นแฮงคัก นอนไม้เลียนลำ ลาวว่า
แม่นนั่นแหละ
ซ้ำนะลานนึกทง ซ้ำ
ไม้เลียนลำน่ะก็ไปเก็บเอาพุ่นได้อยู่บ่อนศาลาแดง ผู้เขาเจ้ามาถิ่ม เอาไม้อันนั้นนี่ ไม้เขาเจ้าเฮ็ดไม้ตุ๊กตาหั่นแหละ
ได้เฮือนงามเนาะ
เป็นรถพุ่น เออ ลาวน่ะไปเอามาแล้วก็
ซ้ำนะลาน
เอาไปก่ายใส่อันกกไม้หั่นแล้วก็เครือนะ คุ้มเครือหั่นนะ แล้วไปก่ายใส่เบื้องหนึ่ง แล้วก็นอน
อยู่โดนนั่นนี่
อยู่โดนตัวนั้นนะ
เล่าเลย
ลานผู้นี้
หลายปีแล้ว
อยู่นำ พากันนอนนั่นแหละ
มาบาดนี้ผัดได้จบเจือลีแล้ว นอนบ่หลับ
นอนก็บ่หลับเลย
ผู้ใหญ่แล้วก็ไปหึงเนี่ย
อันนี้แต่งใส่อัน
เพิ่นอยากเอาไข่แล้ว มีลาบซี้นเนาะพี่น้องมื้อนี้
ลาบซี้นสุดๆ ได้น้องรัตตีเอ้ย
ของแซ่บเนาะ
ยังบ่ได้
คือหลายแท้ห่านเพิ่น
และมากินร่วมกันนี่
หลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ ว่าถุงหนึ่งก็หลายๆ
เอาจาน
มีไข่พร้อมแล้วก็ มีไข่ มีหยังเนาะ ผูกแขนเด้
เออ ปุ้มเขาก็เนาะ
ให้
ลูกให้หลานเด้อ
ให้ลูกให้หลานแหละ
ลูกหลานเขาให้ข่อย ข่อยก็สิให้ลูกหลานคืน
ผูกแขนก่อน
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 แล้วก็เอาออกมานอกก่อน
พักนี่หายาย
ให้พ่อเฒ่าเจ้าก็ต้องมานั่งเคียงข้างเราแหละเพื่อให้
ไปแล้วฮะก็มา
ผูกแล้วเพิ่นไปผูกอยู่เทิงก็ได้
เทิงแท้
เงินผูกแขนละ เอามาคอนี่ใบหนึ่ง ใส่ผูกนี่คือ โอเคนะ
ตัวนี้นะผ้าขาวผูกแขนตัวนี้
มันอยากลุกบ่
ต้มปลาไปก็เลยกันกว่าจะพอมัน
ว้าว
อ่ะย่อไปบ่มัน
ลาบซีน มาว่าอยู่นี่เนาะ บ่อนผูกแขนเนาะเราต้องเอามาพาหนึ่ง เอาใส่กับไข่
ต้มหา
ติบเขาหน่อย
ไปยับไป ยับไปอ่ะ
ยำมาพี่น้อง
ยับไป
ผักควันอยู่หันผักควัน
เอา
อาหารไม่เท่ามากก่อน
ไม่ถามมาก่อน
น้ำนักคนบัดนี้ กว้างทำกว้างเด็ก
กว้าง
ทางพี่เลยกว้างๆหน่อยหนึง
บาทนี่
ใส่ผักข้าวแล้วเนาะบ้านเฮา จับให้นะ
<laughs>
เออได้แน่
กว้างพี่น้องขึ้นบ่แม่นฮอดเกือบ20คนพุ่นแหล้วเนาะ
ตู้จอย
เอาผายผูกแขน
เอาพายผูกแขนไปทางหลังแน่
ผายผูกแขนยายมาเลยแน่
ไหนมีเงินบ่
มีเงินนี่ในกระเป๋า
เพิ่น อยากหลีกกระเป๋า
ให้มันลินก่อน
มีโลด ของเจ้าแนวของเจ้าเลย แนวของ
ได้วันนี้เดี๋ยวผูกแขนให้นี่
เจ้าไปเนาะ
โอ้ยเงินบ่สำคัญหรอก
น้ำยังสำคัญกว่าหมู่
น้ำใจ
น้ำใจ
คำหาได้น้ำใจหายาก
ก็เป็นนั่น
มันเป็นน้ำที่แล้วกัน
บ้าว่าเป็นก็ต้องผูกติเลยมาเด้อ
เจ้าค่ะ
มาเด้อน้อยเด้อมาจับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปน้องไปปีครับไปมาเรื่องบ้าเบิ่งดูอันเฮ็ดเบิ่งดูหั่นผูกแขนตู้แม่ตู้มาแรงมายับมา
เริ่มผูกแขนพี่น้องบัดนี้ต้องผูกพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก่อนเนาะ ให้เพิ่นผูกก่อน
คำคูณเอานี่แหละ
มีแต่คำแต่คูณนี่แหละ
โชคไม่ฉลาดเนาะ
ให้ค่ะแม่จะนี่ต่อไปก็ได้
น้อย
มือ ทางมือนี่แท้ๆได้มื้อนี้ ผูกแขนหลับจับแขนเอาได้ลูก เต้ามาผูกแขนหลับจับแขนเอาได้บัดนี้
มีแฮงเจ็บอย่าได้
โอ้ยผายกระสันเนาะ
นั่นแหละอย่างว่า
ให้อยู่ดีมีแห้งได้อยู่เป็นห่มโพห่มไส้ให้แก่ลูกแก่หลานได้
เจ้าอยู่ดีมีแฮงได้ มือขึ้นเงินใหม่ได้นี่ทำมือคูณได้นี่ ให้เจ้าค้ำเจ้าคูณ
มาแรง
เพื่อนเป็นห่มโพห่มใช้ให้ลูกให้หลานนั่นแหละ เจ้าได้เป็นห่มได้บัดนี้นะ
มีแห้ง โอ้เส้นใหม่ก่อนเนาะมันอยากกันนั่นเนาะเส้นใหม่มันสั่น
เอามาโลดน่ะ
เส้นใหม่ก่อน
ต้องทักใส่แขนเด็กหน่อย
เย็นได้ ใส่แก่ลูกแก่หลานมันเยินมันเยินเอา
เอามัน
ข่อยก็เว่าบ่เป็นปานใด ต่อไป มันสิได้เฮียน เว้าแล้วบัดนี้ มา มีแฮงเด้อ
เด้อลูกหลานมา
เป็นโพใส่แก่ลูกแก่หลานได้มายามใดก็เห็นอยู่แบบนี้เด้อมันเยินมันเยินเอา
เจ้าเรือนใหม่จะให้อยู่ดีมีแฮงค้ำคูณ
ชื่อก็ยังมันเนาะ
แม่แล้ว ชื่อก็คุณขอให้คุณสมชื่อนี่แหละ
เอามัดเอาพ่อเฒ่าดู
มันเยินมันเยิน
เอาพ่อเฒ่าไม่เฒ่าผมดูฮะหลานสาวได้หั่น
ได้แล้ว
ไอ้แม่จอยเพิ่นมามัดให้คืองามแท้มื้อนี้เนาะ
งามเป็นพิเศษได้แม่จอย
มื้อนี้
สีขึ้นกว่าหมู่เลยติ
เว้าบ่เป็นกะย่ามันยืนแล้วก็พอ
จับเอาแน่ปู
เอาเบิ่งลูกเบิ่งหลานนะประตูเด้อเป็นห่มโพห่มไซให้ลูกให้หลานและบาทนี้ก็ได้ เจ้าเป็นต้นโพและบาทนี้เป็นห่มโพห่มไซให้ลูกให้หลาน
เป็นพ่อใหญ่บ้านน่ะเต้าถ่านและ
เขาที่แต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านกับแม่ใหญ่บ้านและบาทนี้
ลูกหลาน
ปะนางคือบ่ได้ยินเสียงว่าเว้าในใจได้นี่นะ
ใจ
หลายแล้วว่า
บัดนี้ก็จะลืมบอกลูกบอกหลานนะฮะถือมากันเบิดนี่
เพิ่นให้หกโตก็อย่าลืมบอกลูกบอกหลานได้
คนละเล็กคนละหน่อยว่าหกโตกับคนละ
ขอให้มันได้คนละตื้อช่องตื้อนี่แหละ
ได้อยู่
ผู้ให้ได้ลูกหลานเฮา
ผูกแขนแล้วแล้วก็เพิ่นกินข้าวพี่น้องบัดนี้มีลาบซีนเนาะ ติ๊บข้าวก็มีแต่ผู้ติ๊บใหญ่
เว้าด้วยชาเอา มีแต่คำมีแต่คูณเลยเอาก่อนเอาลูกก่อนเอาลูก
จบดีได้ละของกันนั่น
เอาก็จะเมาลูกชาย
มีแฮงเด้อแม่เฒ่าเอ้ย อะไรกับเบิ่งแยงคือเก่า
ลูกชายแล้วนี่บ่จะมั่มนี่
ลูกชายหลาน
ลูกชายแล้วเนาะเบิ่งแยงกัน
ให้อยู่นำลูกนำหลาน
ลูกสาวโคกบ่ ก็สิเป็นลูกสาวกกเด้อแม่
ในป่าในดง
ลูกสาวก
สาวก
พ่อลูกสาวนะมา
นะอยู่เฮือนใหม่เลยบาดนี้
เอาลูกสาวและนอนกัน
กาย ใจบาดนี้เด้อ
ใส่เลย ผูกมันเท้าต่อบาดนี้
ใหม่เรียนรับลาวาบาดนี้เราได้นอนจบนอนดีเลยให้เรารับพันดีเลยบาดนี้
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไม่เท่าก็ได้ให้มีแต่มันแต่ยืน
คำคูณแล้ววันนี้แม่ตู้
ลูกหลาน
ไปโดน
แบบไหน
นอนฟันดี นอนรับฟันดี มีไซมีสุขเนาะอาราตี
เดี๋ยวให้น้องสาว
จับกล่อง
ได้แม่เจ็บแม่ไข้แม่วัดแม่ไอแม่โคมือเว้นแม่เกินมือเช้า ให้ไปทางตะเวนตกก็ไปทางนกเข้านอนไปทางคนเขากำไปทางหนังเขาเขียวพีเลี้ยวมาตาพีแตกเพียงนิ่ง
ค่อนเข้าบ่ได้เด็กตาผีบ่แม่นยัง
อายก็ดีให้ก็ดีได้หำเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเพิ่งพาอาศัยมาอยู่นำพ่อนำแม่อยู่นำแม่ป้าลาสาวนี่แหละได้เพิ่งพาอาศัยก็เพียงต่อไว้หักเพียงรักไว้กุนไหน ให้อยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่งพาอาศัยให้มันให้ยืนเด้อฝนตกไม่ลุกไปหน้าพาห้องไปลุกไปไกล ก่อนไฟไปจะชุไปก่อนไฟคว้าชุคว้ายกตะปามาเฮือนยกตะโซนมาบ้านขี้ขาดนอนอยู่ในเฮือนมันยืนมันยืน
สาธุ
สาธุอยู่ในมันในยืนนี่แหละเนาะ อนุวโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
ทนอยู่แล้ว มันยืนนี่ละ
ปีใหม่เลย
นะคือมีแต่ความสุขกายสบายใจ
เอาหลานเนาะให้ได้เพิ่งได้ยิงลูกหลานก็ให้ดงให้ดังให้ซาให้ลือ ซาหังซามีเลยเฮ้ยบ่แม่นสิชาแนวนับบ่ดีได้ให้ชาโชคชาลาภ บ่ได้อัน
อาศัย ใส่ละ
จับเอาลูกชายหลานแห้งจอยแห้งน้อย แต่มันต้นก็เก่า
หนึ่งสามเชียวตกไปกอยย่อยไปตีนไปมือแม่เจ็บแม่ไข่แม่วัดแม่ให้แม่เคาะมือวินแม่เข็นแม่สาวให้วิทย์ไข่พลอยไปมันนี่เด้อลูกเด้อ ผู้แค่นะครับจับเอาผู้เบิ่งใส่ควันมาเบิ่งควาควันอยู่ได้มาอยู่น้ำลูกน้ำแม่ได้ผู้เดียวแม่เดียวได้ช่างลูกขึ้นได้ ให้หาเงินเต็มกำให้หาคำเต็มกอบเด้อลูกเด้อ ฝนตกไปดงไปหน้าไปห้องไปดงไปไกลได้ อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนเป็นลูกเป็นเต่าเบิ่งพ่อเบิ่งแม่นี่แล้วมันยืนมันยืน
เอาพอบัดนี้ประตูบัดนี้ ผูกให้ลูกชาย
แล้วแม่ผูกให้ลูกให้หลานฮะ ผูกให้ลูกก็เอา
ผูกนั่นแม่เจ้าการผูกไม่เฒ่าค่ะ
มันยืนแล้วแหละ
เดี๋ยวให้น้องสาวผูกแม่เฒ่ากันแม่เฒ่า
บ่พอดีจะดอกถ้ามันชันเจ้าก็เน็บเอา
ไอ้ผูกก็ผูกลูกชายนี่นะ
ถ้ามันชันเจ้าก็เน็บเอา
ตาไหล
แห้ง
ตาไหลเลย
มันไทยอย่าง
ดีใจนำแม่เฒ่า
เพิ่นดีใจแห้งแม่เฒ่าได้เฮือน ได้อยู่เฮือนงามแล้วเพิ่นดีใจ เว้าไปเว้ามาเพิ่นก็ค่อยนะจักหน่อย
พ่อแม่นี่แหละ
แม่นอนรับฝันดีเด้อแม่เอ้ย
อ้าวมันยืนความโบราณ
เด็กสิผูกตัว
โดย อยู่ดีมีแฮง ถือว่าดีที่สุดแหละเนาะ
ผูกกันได้แล้วเด้ อ้ายก็ดี อ้ายก็ดี ดีกับเขา เขาคนมันนอน ปีใหม่มาฮอดแล้วคือร่ำคือรวยเด้อ เด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่นำลูกนำผัวเด้อ เป็นหมู่ดຽວກັນຢູ່ໃນທານຂອງທ່ານນີ້ລະ ຫາຈາກລູກຂຶ້ນເດີ ຂຶ້ນເງິນມາໄດ້ກຳ ຂຶ້ນຄຳມາໄດ້ກອງ ເຈັບຫົວໃຫ້ໄວ ເຈັບບ່າໃຫ້ໄວ ຫາຍໃຫ້ພະຍາດໂລຄາ ເຈັບແຂ້ງເບັງຂາ ເຈັບຂາເບັງໄສ້ ໃຫ້ລຸກໃຫ້ຖອຍ ໃຫ້ຊ່ອຍໃຫ້ສູ້ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ນ້ຳມັນໃຫ້ຍືນເດີ ເດີ ມັນຍືນ ມັນຍືນ.
ມາແມ່ນ້ອຍ ມາພີ້ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຜູກໃຫ້ອະ.
ມາຜູກຄູ່ຄົນ.
ຜູກແມ່ລູກສາວໂຕນີ້ກັບລູກສາວຫຼ້ານີ້
ລູກສາວຫຼ້າ
ລູກສາວຫຼ້າໄດ້ໂຕນີ້ໄດ້.
ລູກສາວຫຼ້າລາຕີເດ້ນີ້ເດ້.
ລູກສາວຫຼ້າ ລູກ
ສາວຫຼ້າໄດ້ໂຕນີ້.
ໃຫ້ກວາດດີ ໃຫ້ກວາດດີ ດີກວາດເຂົ້າກັບຂວັນມັນນອນເດີ ມາຢູ່ນຳລູກນຳຜົວ ຢູ່ນຳອ້າຍ ຢູ່ນຳແມ່ເດີລູກເດີ ໄດ້ເພິ່ງພາອາໄສໄດ້ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ
ໃຫ້ລວຍໄດ້
ຖິ້ມຜີໂລງສະປາໄມ້ ຖິ້ມຜີໄຂ້ສະປາເຫຼົ້າປາຄາເດີລູກເດີ ເຈັບຫົວໃຫ້ໄວ ເຈັບຂາໃຫ້ໄວ
ຢູທູບກໍໃຫ້ໄດ້ຄົນຜູ້ຕິດຕາມຫຼາຍໆ ໃຫ້ໄດ້ເງິນຫຼາຍໆ
ຂວັນບໍ່ອ່ອນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຫາເງິນຫາຄຳ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີລູກເດີ ໝັ້ນຍືນ.
ໂດຍ ມາເອື້ອຍນ້ອຍ ບັດນີ້ໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເບິ່ງ ຕູ້ຜູກໃຫ້ ເອົາ ຮັບແຂນເອົາໃນຫຼານສາວນະ ໃຫ້ຂາຍຖ່ານໄດ້ຫຼາຍໆສອບເດີ. ເວົ້າ ຈັບເອົານຳກັນ ຜູກເບິດນະ ຄົນມານຳກັນນີ້
ອັນເລກຈັງຫວະ
ຄູນເບິດເລີຍ
ຊ່ອຍກັນຫຼາຍຄົນ
ມັນກໍຢູ່ມາ ຢູ່ໃໝ່ກໍເຮັດທານເຮັດນີ້
ໃຫ້ກວາດດີ ໃຫ້ກວາດດີ ດີກວາດເຂົ້າ ເຂົ້າກວາດມັນນອນເອີຍ ມາຢູ່ນຳລູກນຳຜົວ ມາຢູ່ນຳປູ່ນຳຍ່າ ໄດ້ລູກກໍໃຫ້ໄດ້ ໄດ້ລູກຊາຍໄດ້ງ່າຍ ໄວ້ຊາຄຳເມືອງ ເອີ ຄຳບ້ານ ໄດ້ມື້ເຊົ້າບໍ່ໃຫ້ໃຜເຫັນ ໄດ້ມື້ເວັນບໍ່ໃຫ້ໃຜຮູ້ເມືອເດີ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ຜູກເອື້ອຍນ້ອຍນີ້
ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ເອີ
ມາແມ່ຊະໜ້ອຍ ມາ
ມາ ເດມາ ມືຮະ ເອົາໃສ່ມືມັນ.
ຍັບມາພີ້ ຍັບມາພີ້.
ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຜູກແຂນເນາະ ມີແຕ່ວ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະແຕ່ງພາເຂົ້າ ມີລາບ ມີຕົ້ມເນາະ ກິນຢູ່ໃນແຫຼະ ມັນຈັ່ງອົບອຸ່ນ. ໂດຍ ຕິດໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກະມີແຕ່ວ່າເຮົາກະຊິຂໍຈົບຄລິບແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ບັດນີ້ກະໄດ້ ກະມີແຕ່ວ່າຊິພາກັນກິນເຂົ້າແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະດີໃຈນຳພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຢູ່ເຮືອນໃໝ່ເນາະ ມື້ແລງກະຄືຊິບໍ່ໜາວແຫຼະເພິ່ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກະໄດ້ອົບອຸ່ນ ດີໃຈນຳເນາະ. ຈັ່ງໃດກະພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ອາໄສແລ້ວເພິ່ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດນ້ອງລາຕີກະຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຊ່ອຍທາງພໍ່ຕູ້ຄູນມາເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍເຂັ້ມແຂງ ໂດຍ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ. ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.